果てしなく広がる夢だけが明日を追いかけてゆく。信じられる理由があるかな。この手でその闇打ち砕いて、一つでゆく想いを抱いて、この場所守りたいから、心をつないでたどり着く未来。
ไม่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 อาจจะอาจจะเป็นคนอื่นครับ
ไม่ ไม่มีใครเชิญมั่ว
ไม่มีใครเชิญ ไม่มีใครเชิญ ไม่มีใครเชิญทั้งนั้นโอเคเดี๋ยวปิดไมค์อะ ฝั่งนู้นนะครับหยิบเป็นฟลอเรนติโน่นะครับมา เอานะครับผมตอนนี้ตอนนี้ เลือกไปนาคอสนะครับผมนะ ไม่รู้ก็จะ เล่นเก่งหรือเปล่าภาคไม่ค่อยเก่งก็ขอไปด้วยนะครับนี่ภาคครั้งแรก ดูกันสดๆนะครับผมนะ จะดูกันสดๆยังไงวะ <laughs> โอเค ตั้งไม่ค่อยได้เลยไงวะเนี่ยถามจริงเถอะไม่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  ไม่ตั้งไม่ได้ครับ ขอโทษด้วยครับคุณผู้ชมขอโทษด้วย ไม่มันตั้งไม่ค่อยได้ ไม่ผมมันขยะนิดหน่อย ฝั่งนู้นหยิบเป็นคีร่าเลยนะครับผมนะ ฝั่งนั้นนะเป็นหนูซินนะครับข้างบนนี้โอ้แรงหน้าโหดทีเดียวเลยนะครับผมนะ ฝั่งบนนะครับก็จะมีฟาเลติโนยอนฮายาเตะนะครับ <laughs> ไม่รู้มึงเอามาทำไมซิเนสเทียนะครับแล้วก็วีล่าส่วนฝั่งแดงนะครับ ก็จะเป็นแรนนะครับและซูเปอร์แมนนะครับผมนะแล้วก็โอมา โทนนะครับฟาเลติโน แล้วก็คีร่าซึ่งเป็นลูกรักของผมเองนะครับเนี่ย <laughs> โอเคนะครับ อืม เราก็รอกันเข้าไปนะครับ อืมดูเหมือนว่ายอนเน็ตจะมีปัญหานะครับณตอนนี้ <laughs> เอาละครับเกมได้เป็นการเริ่มไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนั้นนะ อ่ามีเน็ตอันนี้ค้างนิดหน่อยนะครับมันมันมันเป็นยุทธวิธีของเขาเองอ่า โอเค ปั๊บ ดอกกว้างประมาณนี้โอเค เช็คหน่อยครับอ่าคุณตีนะครับเขาวอร์มมือนะครับเออเอออย่างเฟี้ยวเลยนะครับโอ้จังหวะนี้นะครับยอนนะครับเป็นยังไงครับตอนนี้ยอนนิ่งอ่ายอนเขาเดินมาแล้วครับผมณตอนนี้นะครับณตอนนี้คีร่ากำลังฟาร์มอยู่นะครับผมนะ ส่วนทางด้านน้องซินก็กำลังฟาร์มบัฟบูอยู่เหมือนกันครับเราเรามาจะดูช็อตบอลกันครับผมว่าจะเป็นยังไงครับระหว่างฟอร์เรนกับฟอร์เรนนะครับเนอะเขาเวลสองแล้วนะครับตอนนี้ลำแล้วครับลำแล้วก็ไปนะครับโอ้เหลือครึ่งหลอดนะอ้าวดอกลำครับแล้วก็เก็บ first blood ไปนะครับผมนะ เก็บได้สวยนะครับนะทำให้ทำการเวทแดงแล้วนะครับผมหน้าตอนนี้นะครับผมนะเดี๋ยวดูคิดว่าคีร่าเขาจะ
Follow me.
ได้แดงหรือไม่ นะครับ อ่าตอนนี้ เขาไม่ได้เลสนะครับณตอนนี้ฟลอเรนติโนฝั่งเขา อืม ดูเดือดเหมือนกันนะเนี่ย ไหนดูทางด้านตีน้อยหน่อย วอร์มมือไปวอร์มมือไป ปึ๊บปั๊บ ดูเดือดเหมือนกันนะครับนี่ตรงนี้ข้างล่างรู้สึกเหมือนจะมีประเด็นนะครับ อืมโดนลุมนะครับณตอนนี้โทนเหลือครึ่งหลอดแล้วครับสามสิบเปอร์นะครับอ่ามีการเต้นเยอะเย้ยด้วยครับมา โอ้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 ไม่ได้สังเกตเลยโอ้ แม่ สู้สู้กันอย่างดูเดือดจริง อืมตัดคลิปกลางไปตีเนาะโอ้โหว้าวเรียบร้อยแล้วครับแม่ สังเกตได้อย่างเดียวนะแม่ไม่สนใจอะไร นี่ทางด้านจะเป็นยังไงครับผมนะตอนนี้นะครับผมโอ้โหโอ้โอ้คีร่าเปิดแล้วครับผมเออเก็บยอมไปได้ครับหนึ่ง อี เอ แต่ฝั่งด้านนี้นะครับเขาจะเป็นครับแรกเลือดนะครับและแต่สุดท้ายไม่ได้ครับอืม โอ้ไม่โอ้ตายด้วยนะครับโอ้นึกว่าจะรอดแล้วเชียวอ่าคีร่าเก็บน้องซีนนะครับตอนนี้น้องซีนหายตัวอยู่นะณตอนนี้อืมนี่โอ้โอ้โอ้คีร่าเขาเห็นนะคีร่ารู้หมดนะเออเป็นทางด้านของโอมาที่เก็บไปนะครับ อืม โอมากับคีร่าไล่ตามวีล่าอยู่นะครับนะตอนนี้นะครับแต่เหมือนว่าคีร่าเขาจะไปเล็งยอนนะครับผมนะเออ <laughs> ยอนสตันไปหนึ่ง อี เอ นะครับผม <laughs> เอาละ ดูทางด้านโทรนหน่อยโอ้โหโทรนตอนนี้ท่าทางจะหนักหน่วงมากเลยนะครับผมนะ โดนกดยับโดนกดยับโดนเฮเตะกดยับแล้วก็ ulti ไปเรียบร้อยแล้ว ulti เพื่อนว่าโอ้ตรงกลางครับเหมือนจะมีประเด็นอีกแล้วครับผมนะตรงนี้นะ ตอนนี้พอเลยเข้ามาย่ำย่ำให้นะผมนะพอเลนเก็บวีล่าเข้าไปแล้วครับผม นะโอ้ เดี๋ยวมันกันนะเนี่ยเกมนี้อืม ของนะครับตอนนี้ก็ ทางด้าน ทีมเลสนะครับทีมเลสเป็นฝั่งนำไปก่อนนะครับอืม อีบูก็จะแก้ได้หรือไม่โอ้ไม่ได้มองบนซะด้วยฮู้ฮู้ ดูนะครับว่าที่แต่ตอนนี้ครับน้องสิ้นแรกเลือกเข้าไปครับคีร่าจะเป็นไงครับอืม skill สองไปครับอืม แล้วเป็นไงครับทางด้านนี้ครับโอ้คีร่ารอดไม่ไม่น่ารอดนะครับเก็บขาป้อมเข้าไปครับฟอเรนติโน เปิดโอกาสได้สวยแล้วจังหวะนี้นะครับโอ้วีล่า stun ไปครับแล้วก็จะช่วยได้ไหม ไหวไหมไหวไหมปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บโดนวีล่าตีธรรมดาวีล่าตีธรรมดาเออแตกนะครับผมหน้าตรงนี้นะไม่รู้ว่าตีแตกไปได้ยังไงนะครับช็อตนั้นนะฮะ แล้วนะครับป้อมบนนะครับจะเป็นยังไงครับอืม มีนะครับอืมจังหวะนี้นะครับ เขาจะมาสอนไฟหรือไม่นะครับอ่าสอนแล้วครับเรียบร้อย นี่นะครับเออลำไม่ออกนะครับคุณมีนะครับเออ แต่ทางด้านนี้น้องซีนะครับเขาจะเก็บได้หรือไม่นะครับ อืม โอ้ยโอ้ยโอ้ยครึ่งหลอดอืม โอ้มาว้าบกลับบ้านไปแล้วครับนะตอนนี้นะครับเจอฟอร์เรนสองฟอร์เรนแล้วจะเป็นยังไงครับลำไปครับโอ้ลำไปครับ ดอกว่าไปแล้วครับหนึ่ง อี เอ คุณมีนแต่ทางด้านคุณอีน้อยนะครับก็กดแข็งไปแล้วครับเป็นที่เรียบร้อย นะครับฟอร์เรนฝั่งนี้ก็ดูเดือดเหมือนกันนะครับทีมฟ้าเนี่ย ทีมแรงก็อือหือเหมือนจะไม่ค่อย จะนั่นเท่าไหร่นะครับผมนะ ทำการดักพุ่มนะครับอืมเหมือนจะไม่ไหวตามไปแล้วครับหนึ่ง อี เอ นะโอ้ ดูเดือดกันอย่างที่คาดจริงเกมนี้น่าจะตึงอยู่เนี่ย ได้ ได้ ว่าไง <laughs> ปั๊บปึ๊บปั๊บอืมกลางแล้วมันจะเป็นไงครับหน้าตอนนี้นะอืมน้องซีนตอนนี้ได้ทำการหายตัวแล้วครับผมนะ จะไปฟาร์มต่อแล้วโอ้โหคุณมีนะไม่ได้ดอกว่าวแล้วก็ไปเทียบร้อย <laughs> คลิปนี้โดนแซวเรื่องดอกว่าวแน่ๆ <laughs> ต่อยรับหนึ่งนี้โอ้โอ้ เก็บเรียบร้อยนะครับสวยนะครับอืมคุณมีนยำยี่นะครับผมนะ <laughs> ยำยี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วโอ้โอ้ตรงนั้นจะเป็นไงโอ้จะติดลำไรอยู่เลยครับโอ้ ไม่ได้มองด้วยแฮะ เก็บ double kill ไปนะครับฟอเรนติโนโอ้โหไม่ได้มองซะด้วย โอ้โห เกือบเป็นอย่างย่ำที่นะครับผมนะ อีล่าเตียแล้วเรียบร้อยโอ้โหว้าวหนึ่ง อี เอ โอ้โห น่าเสียดายจริง นะฮะ น่าเสียดายมากเลย ปั๊บย้อนน่าจะไม่รอดนะครับนะตรงนี้ครับล้อมไปด้วยสามคนนะครับโอ้ยโอ้ยรอดนะครับโอ้ไม่น่ารอดนะครับผมนะ ทางด้านฟอเรนออกเป็นเบียวเรากิโน่นะครับอืมเจ็ดคิวแล้วครับฝั่งว่านฟอเรนฝั่งบูนะครับผมนะ ก้าวสู่สีดูเดือดมากเลยนะครับป้อมแตกไปแล้วนะครับทาง ฝั่งแดงนะครับผมนะ อืม ดูเดือดจริงๆ ตรงกลางนี่อย่างช่ำนะครับโอ้โหโดนไปก็ได้โดนสตาร์ไปแล้วก็ตายไปที่เรียบร้อยครับโดนล่อซื้อนะครับผมนะ โอ้โหทางด้านตีน้อยโอ้โหไม่ใช่ว่าเอาเรื่องนะครับนั่นนี่ <laughs> โดยำยีนะครับอ่าตอนนี้โคมาจะรอดหรือไม่นะครับนะตรงนี้นะครับเอาเข้ามาแล้วนะครับผมโอ้โหโอ้โหพอเล่นเก็บไปได้อีกแล้วเนอะโอ้โหดูเดือดจริงดูเดือดจริงโอ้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  โอ้ โอ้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 แรกเกาะก็แล้วว่าไปนางนี้กดอืมโอ้นะครับไม่ไม่เคยจะซ้อนไฟเลยนะครับจังหวะนี้นะโอ้โห อุ้มครึ่งหลอดไปดีครับโอ้โห ดูเดือดจริงๆดูเดือดมากเลยครับจังหวะนี้นะฮะ ทางด้านยอนเป็นไงมั่งเนี่ยโอ้โห จะแย่งบัฟเขา <laughs> ดูทางด้านตีน้อยนะครับโอ้ เกตกรรมจริง ต่อยเข้าไปนะครับ สตันโดนสตันนี่ครับโอ้โหครึ่งหลอดนะครับจังวิ่งโอ้โหตีน้อยรอดนะครับจังหวะนี้นะโอ้โห ไม่รู้ว่ารอดไม่ได้ยังไงนะครับโอ้โห โอ้โอ้ไม่ได้มองเลยครับฝั่งฝั่งล่างโอ้โหดูเดือดขนาดนี้โอ้โหฟอร์เรนโดนชัดดาไปแล้วครับผมนะ แล้วบ้างฝั่งบูนะครับก็ได้เก็บมังกรไปแล้วครับสองตัวป้อมกลางเขาจะเอาได้หรือไม่ไอ้เตะจะรอดหรือไม่โอ้โห flicker นะครับจังหวะนี้โอ้โหสองตัวนี้ไม่น่ารอด ตอนนี้คุณมีนะครับกำลังดักพุ่มอยู่นะครับอืมไม่รู้ว่าจะสู้ไหวหรือไม่โอ้โหโอ้โห ยอนไม่รอดนะครับยอนหิวยอนบอกว่ากูหิว อืม ชีวิตซินมาแล้วนะครับผมในจังหวะนี้นะ
A red team tower has been destroyed.
ปั๊บ อ่าคุณมีก็ไม่เคลียร์คีปตรงนี้นะครับอืม <laughs> ดอกว่าว <laughs> นี่นะครับ <laughs> ดอกว่าวหนึ่ง อี เอ นะครับผมนะโอ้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 ฟอเรนครับโอ้โหโอ้โหลำเข้าไปครับลำเข้าไปลำเข้าไปโอ้โหดอกว่าวอีกแล้วครับผมไม่แอะแล้วนะครับคุณมีนะครับโอ้โหโดนเข้าไปแล้วนะครับผมจังหวะนี้คีร่าเขาก็ไม่เอาแล้วเหมือนกันครับบอกกูเผ็ดดีกว่า โอ้ ฟอเรนคนนี้มันช่ำจริงๆเว้ยย้อนก็ฟิลเดอร์ซันไปไม่โดนนะครับผมนะโอ้โห ถ้าทางฝั่งเลนนี่จะมีปัญหามากเลยนะครับต้นเกมอย่างดีนะครับพอช่วงเข้าสู่ late game เมื่อไหร่นะครับ โอ้โห อย่างดูเดือด ปึ๊บปั๊บโอ้โหคิรินโอ้โหคีร่าเก็บน้องซินไปได้นะครับผมนะโอ้โห ขอบอกน้องซินนะแพทนี้แล้วว่าเอ่อต่อให้โดน nerf ก็ความรู้สึกนะผมก็ลองเล่นซินมาแล้วแหละว่าอืม แม่งเอาเรื่องอยู่ว่ะ ไม่มี พุ่งลำบาก
A blue team tower has been destroyed.
อืม มันเป็นหวัดอะไรตอนนี้วะกู โอเค อ่าเละนะครับเขาจะป้อมกลางหรือไม่นะครับผมนะอืมฟอร์เรนดักอยู่ตรงนี้นะครับหนึ่งตัวนะ ทางฝั่งเลนะครับก็ตัดบูไปเอ้ยตัดเลไปนะครับโอ้เหี้ยตึบ โอ้โหกีฬารอดนะครับผมจังหวะนี้ผมก็มองอยู่นะว่าจะรอดหรือไม่โอ้โห โอ้โหแต่ละคนนี่ skill ว่าวเลยนะครับ โอ้โห ลุมนะครับโอ้โหตอนนี้ อืปิดปิดทางหมดแล้วครับปิดทางโอ้ฟอร์เรนไม่รอดโอ้โห มาแล้วนะครับมาแล้วนะครับโอ้โหโอมาไม่รอดนะครับจังหวะนี้นะโอ้โห ว่าเสียงตึงๆอะไรก็เสียง Discord เองนะครับผมนะจังหวะนี้ <laughs> เสียง Discord จังหวะขอโทษขอโทษ อืม ดูเดือดนะนี่ เอามังกรไปแล้วครับสามตัวโดนดักไปครับโอ้โหอะไรโอ้โหแตกดิครับแม่ แม่แม่แม่ต่อยอยู่นะครับต่อยต่อยหาไม่เจอนะครับโอ้โหหาหนูซินไม่เจอนะครับจังหวะนี้โอ้โห ทั้งโทนทั้ง แลนะครับทั้งโอ้โหหาไม่เจอนะครับ ของตอนนี้ก็เอาเรื่องเป็นใช่ย่อยเลยนะครับเนี่ย อือหือทางด้านหนูซินก็ของก็นำไปเยอะมากเลยนะครับผมนะ ดักนะครับต่อยแล้วครับโอ้อันตีแล้วครับแล้วก็ไถกลับแล้วโอ้โหล่อไม่ล่อนะครับโอ้ยล่อเฉยอ่าไม่ล่อดีกว่าฟิกเกอร์เลยยอน แหมนึกว่าจะรอดแล้วเฉียว <laughs> ฟิกติดเลยนะครับจังหวะนี้นะมุมกล้องนี้หลายช็อตมากเลยนะครับโอ้โหฟาเลนไม่รอดนะครับโดนของโทนไปนะครับโทนเข้าสู่ช่วง late game แล้วครับจังหวะนี้นะโอ้โหจะรอดหรือไม่โอ้โหน้องซินก็ไม่รอดนะครับผมนะ โทนเข้าสู่ late game แล้วครับผมจังหวะนี้ฮะ จากบอกแบกไม่ไหวโทนเดี๋ยวกูแบกให้โอ้โห ยอนฟิลเดอร์ฟันไปเก็บลูกแก้วมาแล้วก็ล้วงยอนเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม เยี่ยลุมสกรรมยิบหายเอ้ยยอนมีก่อเกิดเออ สุดยอดเลยครับยอน อืม ทางนี้นะครับโอ้โห เดินไปตรงนั้นให้เขาโอ้โหโดนสตาร์ทไปเรียบร้อยโอ้โหไม่มีกันเว้นไม่มีกันเว้นโอ้โหสวย ตายไปอีกโอ้โห โลไฮยาเตะไฮยาเตะนี่ของจริงนะครับผมนะ กีล่าอันติเข้าไปแล้วนะครับผมจังหวะนี้เก็บฟอเรนติโนได้หรือไม่ครับโอ้โหเลือดเหลือครึ่งหลอดนะครับโอ้โหจะตายแล้วโอ้ตายเลยที่เรียบร้อยครับโทนก็ตายนะครับแลกกันไปนะครับอือ โทนชัดดาวไปนะครับไฮยาเตะเก็บโทนไปนะครับผม และนะครับจังหวะนี้ครับโอ้โหสู้นะครับเอองัดอัปคัดเออไม่รอดนะครับจังหวะนี้โอ้โห เดี๋ยวหน้าป้อมล่านะโดนเกียร์ตีป้อมแตกไปแล้วครับเป็นที่เรียบร้อย โดนโดนงัดโดนงัดเออแตกไปอีกนะครับจังหวะนี้น้องซิงเขากำลังทำการหายตัวอยู่นะครับหนึ่ง อี เอ นะโอ้จังหวะนี้ครับไฮยาเตะจะรอดหรือไม่นะครับไฮยาเตะเป็นว่ารอดเล่นนะครับผมน้องซินแลกเลือดไปแล้วครับจังหวะนี้คีร่าจะเก็บได้หรือไม่นะครับปูปั๊บปูปั๊บปูปั๊บเด้งเลือดทั้งคู่โอ้ยโอ้ย เป็นการแลกที่คุ้มเสียสละจริง การแลกที่คุ้มเสียสละจริงเก็บชัดดาวนะครับจังหวะนี้ ตัวละเท่าๆกันแล้วจังหวะนี้ครับโอ้โหสกอร์ไม่อยากจะนับเลย <laughs> เกมนี้เออสุดยอดเลยนะครับ อืม ทางข้างบนย่ำเป็นย่ายี่นะครับโอ้โห น่าจะไม่รอดนะครับจังหวะนี้โอ้โหอันตีแล้วไฮยาเตะโอ้โห อือหือ จับกล้องอยู่สองคนนี้ตลอดเลยนะครับผมนะ <laughs> ต่อยนะครับโดนไปโอ้โหตายตายแน่ๆโอ้โห เรียบร้อยไปว่าเล่นนะครับคุณตีน้อยนะครับแตกตัวแล้วนะครับผมนะตายไปนะครับ เกมนี้เขาเล่นไม่ออกนะครับเนื่องจากเขามีวีล่านะครับผมนะจะเป็นโหมดทัวร์นาเมนต์ผมไม่ว่าอะไรหรอกครับแต่นี่แม่งแค่ ตัดกันเล่นๆนะครับไม่มีอะไรมาก อืม อาคีร่าได้เปิดมังกรไปเรียบเรียบเรียบร้อย ข้างบนนี่เป็นไงบ้างเอ่ยดักนะครับจังหวะนี้ ย้อนเอ้ยโทนเก็บย้อนไม่ได้ครับจังหวะนี้โอ้ ก่อเกิดก็เอาไม่รอดนะครับจังหวะโอ้โห จะรอดหรือไม่ครับจะรอดหรือไม่ครับโอ้โหฟาเรนก็ไม่รอดนะครับหนูซินครับว่าไงครับโอ้โหเข้าไปแทงล้วงข้างหน้าเพื่อจะเก็บโทนอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้โอมาบอกกูไม่ไหวแล้วช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยโอมาบอกเอ้ยช่วยกูหน่อยดิเฮ้ยช่วยกูหน่อยเออ บอกกูช่วยไม่ได้ กูสู้น้องซินไม่ไหว อ๋ออ่าทำไมน้องซินมาปักอย่างเงี้ยอ้าอ้า ยีบล่างนะครับยีบล่างนี่เต็มเปียบเลยนะครับใครได้ดีรวยเลยนะครับจังหวะนี้ อือหือ ถึงเป็นว่าเล่น ย้อมกับมันว่ากีล่าอติไปนะครับจังหวะนี้ฮะเขาจะเก็บหนูซินเลยครับนี่นะครับโอ้โห เออน้องซินเขาหายตัวโอ้โหเรียบร้อยนะครับจังหวะนี้โอ้โหคีล่าไม่รอดนะครับผมนะ อือหือแต่ damage ก็เอาเรื่องอยู่นะครับเนี่ย โอ้โห ฝั่งกันเวทโอ้โหกลางไม่ได้ดูเลยโอ้โห คุณมีนะครับก็เช่นเดียวกันนะครับตายไปสิบตัวนะครับผมนะ <laughs> โอ้โหไม่ได้มองป้อมบนเลย <laughs> มีก่อเกิดนะครับโอ้โหรอดอีกโอ้โห รอดมาได้อย่างไรนี้เขาจะจบได้หรือไม่นะครับจังหวะนี้นะโอ้โห ถ้าพูดติดติดกัดยังไงก็ขอไปนะครับเป็นคนพากย์ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ซะด้วยสิ สอยป้อมนะครับสอยป้อมแล้วจังหวะนี้ครับโอ้โหกีฬาอันตีแล้วครับเขาจะล้วงใครแล้วเขาไม่ล้วงนะครับโอ้โห ขอแค่เคลียร์คีได้ก็พอนะครับโอ้โหโดน damage หนักไปขนาดนี้ damage หนักขนาดนี้ในป้อมก็เอาไม่อยู่นะครับโอ้โหตายไป อืมนี่เป็นความว่าเลือกตัวมาได้อย่างดีจริงๆฝั่งบูนะครับ อืมโอ้โหเข้าไปกองไม่มีกันเวทโอ้โห กลับไปเติมเลือดครับเจ้าคีร่าเก็บจอไปแล้วครับจังหวะนี้ป้อมบนจะแหกได้หรือไม่นะครับเขาจะเคลียร์คีปไหม โอ้โห ดูเดือดกันจริงๆ อืม ของตามไปที่เรียบร้อยแล้วครับฝั่งฝั่งบูนะครับคีร่าก็เต้นเช่นกันนะครับเต้นเฮียเลย คีร่าที่แล้วจังหวะนี้เขาจะล้วงฮายาเตะแต่ล้วงไม่ได้ครับโดนสี่สี่ของคีร่าเข้าไปอีกอเกิดนะครับก็ กดอมตะ skill สองครับเออไม่รอดนะครับโดนแดกเลือดไปนะครับแดกเลือดนะครับ เก็บเลือดนะครับขอโทษ โอ้โหตีน้อยครับตีน้อยจะรอดไหมโอ้ยตีน้อยรอดนะแต่ว่ามีคนสละชีวิตให้นะครับผมนะ ฟอเรนติโนสละชีวิตให้อีกแล้วนะครับผมนะ ซีซีเอาเรื่องนะครับผมนะโอ้โห ไม่ธรรมดานะไม่ธรรมดา ป้อมกลางเขาจะเก็บแล้วนะครับจังหวะนี้เขาจะเก็บยอนนะเขาไม่สนใจนะเอ้ยไม่ใช่ยอนนี่เขาจะเก็บแล้วนะครับตายไปสิบแล้วนะครับผมนะ จบบ้านไหมจบไหมได้เวลาจบบ้านแล้วครับจังหวะนี้เขาจะจบแล้วครับโอ้โห แล้วก็ปิดเกมเป็นที่เรียบร้อยฮ่าฮ่าทีมสีฟ้าเป็นฝ่ายชนะนะครับผมนะ โอเคภาคมันมันต่อ ครับ เราก็จะไปดูสกอร์กันนะครับจังหวะนี้ มา ก็เกมนี้ก็โอ้โหเอาเรื่องอยู่นะครับค่าสี่สิบเอ็ด ฝั่งค่าสี่สิบเอ็ดฝั่งบูฝั่งเลสนะครับอืมยี่สิบหก อืมสูสีใช้ได้นะครับ เออใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมนะไปแล้วบายเจ